House of Car Phuket สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับมาพบกับเซฟัสอีกแล้วนะครับวันนี้เซฟัสนะครับจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักนะครับแล้วก็มาดูนะครับว่ารถ Toyota Corolla Altis นะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว E Gear Automatic คันนี้นะครับมีความฟังก์ชันมีความพิเศษอย่างไรบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับแบบโครเมียมสีเงินนั่นเองนะครับและมาพร้อมกับไฟบริเวณด้านหน้าของรถคันนี้นะครับสไตล์แบบเหี่ยวๆนะครับและโฉบเฉี่ยวกันมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ภาพด้านหน้านะครับด้านข้างนะครับแล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านหลังนะครับของรถคันนี้นั่นเองนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นแบรนด์ Toyota นะครับที่หลายๆคนนะครับในประเทศไทยนะครับก็นิยมขับขี่นะครับเพราะว่าเป็นรถที่คงทนนะครับและก็เป็นรถยอดฮิตนะครับของ Toyota เลยก็ว่าได้นะครับก็คือรถ Toyota Corolla Altis นั่นเองนะครับด้วยความที่รถคันนี้นะครับเป็นรถขนาดเล็กนะครับแต่ว่ามีเครื่องยนต์นะครับขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หรือ หนึ่งจุดหก นั่นเองนะครับก็เลยทีเดียวนะครับก็บอกได้เลยว่าซื้อรถคันเล็กๆนะครับราคาถูกๆแต่ว่าได้เครื่องใหญ่นะครับสำหรับใครที่ชอบสายซิ่งนะครับหรือว่าชอบเหยียบคันเร่งนะครับแบบหนักๆนะครับแนะนำเลยคันนี้นะครับราคาถูกนะครับและที่สำคัญเครื่องใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของบริเวณภายในนะครับห้องโดยสารของรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะผ้านะครับและก็ภายในนะครับตกแต่งให้เป็นสีเบจนะครับตัดกับสีเทานะครับบอกได้เลยว่าให้ความหรูหรานะครับแล้วก็เย็นตาสบายตามากเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นระบบนะครับที่ควบคุมแบบไฟฟ้าทั้งบริเวณกระจกมองข้างและก็ปรับองศาของกระจกนะครับและคอนโซลกลางนะครับก็จะประกอบไปด้วยเครื่องเล่นเสียงนะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ต่างๆนะครับมาพร้อมกับที่ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์แบบ automatic นั่นเองนะครับ สำหรับรถ Toyota Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก คันนี้นะครับบอกได้ว่าราคาคุ้มมากๆเลยนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายนะครับฟังไม่ผิดราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราไม่ขายนะครับตอนนี้เราจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าของ House of Car Phuket เลยนะครับเราขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับเราขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาส่วนลดไปเลยนะครับ สี่หมื่น บาทสำหรับลูกค้า House of Car Phuket นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับรถ Toyota Corolla Altis ราคาถูกๆนะครับคุณภาพดีนะครับก็สามารถนะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมขอรายละเอียดได้นะครับจากเบอร์ติดต่อท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเซฟาและ House of Car Phuket นะครับต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนสามารถติดตามข่าวสารและคลิปต่างๆนะครับได้ทาง YouTube ของ House of Car Phuket นะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ